เสร็จเรียบร้อยนะคะ รถเบนซ์คันนี้ก็จะมีหลักๆเลยก็คือเปลี่ยนแผงแอร์ ไดเออร์ แล้วก็เปลี่ยนสายใหม่นะคะ แล้วก็ทำหัวจับด้านไฮใหม่ให้เรียบร้อยนะคะ ตอนนี้ความเย็นพร้อมส่งงานลูกค้าค่ะ ขอบคุณที่ใช้บริการร้านอนุรักษ์แอร์ ขอบคุณค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ รถเบนซ์ หลักๆเลยนะคะ ก็คือเปลี่ยนตัวแผงแอร์นะคะ แผงแอร์ด้านหน้าตัวนี้นะคะ เพราะว่าตัวแผงแอร์เก่านะคะรั่วค่อนข้างเยอะเลยนะคะ แล้วก็จะมีเปลี่ยนตัวไดเออร์ตัวนี้นะคะ ที่เราจะแนะนำเปลี่ยนทุกๆ 30,000 โลนะคะ แล้วก็ตัวสายเส้นนี้นะคะ ที่เราเปลี่ยนใหม่แล้วก็ทำหัวจับด้านไฮใหม่ให้นะคะ เพราะว่าคันนี้ไม่มีหัวจับด้านไฮมานะคะ อุณหภูมิภายในรถตอนนี้นะคะ ก็อยู่ที่ 3 องศานะคะ ส่วนอุณหภูมิภายนอกนะคะ อยู่ที่ 32 องศานะคะ ค่าความร้อนนะคะ ก็ยังอยู่ในเกณฑ์ปกตินะคะ คอมตัดนะคะ คอมทำงานค่ะ รถเบนซ์นะคะ ที่เปลี่ยนแผงแอร์นะคะ ตอนนี้ช่างก็จัดการแก้ไขปัญหาคอมดังให้อยู่นะคะ รถเบนซ์นะคะ หลังจากที่เราแก้ไขปัญหาเติมน้ำมันคอมใหม่เพิ่มนะคะ คอมตัดนะคะ คอมทำงานค่ะ เสียงการทำงานดีขึ้นนะคะ ตอนนี้นะคะ อุณหภูมิภายในรถก็อยู่ที่ 4 องศานะคะ ส่วนอุณหภูมิภายนอกอยู่ที่ 32 องศานะคะ เราเดินเบาจอดเทสกันกลางแจ้งนะคะ รถผ่านการใช้งานมาแล้ว 254014 นะคะ หรือ 254,014 กิโลเมตรนะคะ รถเบนซ์นะคะ จัดการปิดฝาเติมน้ำยาแอร์ให้เรียบร้อยทั้งสองฝานะคะ ออกมาแล้วนะคะ แผงแอร์ของรถเบนซ์นะคะ เดี๋ยวเราจะได้ไปเช็ครั่วกันนะคะ ตัวแผงแอร์นะคะ ก็จะเห็นว่ามีคราบน้ำมันอยู่หลายจุดเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะลองเช็ครั่วกันให้แน่ใจนะคะ เช็ครั่วแผงแอร์ของรถเบนซ์นะคะ เจอรั่วชัดเจนเลยนะคะ แล้วก็รั่วหลายจุดเลยนะคะ นี่นะคะ มีรั่วจุดนี้นะคะ นี่นะคะ มีหลายจุดเลยนะคะ
หลายจุด
แต่ว่าจุดใหญ่ๆนะคะ ก็คือตรงนี้เลยนะคะ
ดูครับ นู่นนู่นนู่น เยอะเลยครับ เปลี่ยนเดี๋ยวก็ต้องเช็คของนะครับ
เซตอะไหล่ของรถเบนซ์นะคะ หลักๆเลยนะคะ ก็คือตัวแผงแอร์นะคะ ที่รั่วรุนแรงเลยนะคะ แล้วก็รั่วหลายจุดนะคะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นตัวแผงใหม่นะคะ ที่เราจะจัดการเปลี่ยนใหม่ให้ลูกค้านะคะ แล้วก็จะมีตัวไดเออร์นะคะ ตัวนี้เราจะแนะนำเปลี่ยนทุกๆ 30,000 โลนะคะ นี่ก็จะเป็นตัวใหม่ที่เราจะเปลี่ยนให้ลูกค้านะคะ คันนี้นะคะเป็นเครื่อง J นะคะ ก็จะใช้น้ำมัน ND Oil 8 นะคะ มาตรฐานเดนโซนะคะ แล้วก็จะมีตัวลูกยางโอลิงตามข้อต่อที่ถอดซ่อมเปลี่ยนอะไหล่นะคะ แผงแอร์ใหม่ของรถเบนซ์นะคะ เราก็ต้อง QC กันก่อนที่เราจะประกอบลงรถนะคะ ก็ไม่รั่วไม่ซึมนะคะ เดี๋ยวเราจะได้ให้ช่างจัดการประกอบลงรถกันนะคะ รถเบนซ์นะคะ เปลี่ยนสายน้ำยาแอร์ใหม่นะคะ แล้วก็ทำหัวเติมให้ใหม่นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวเก่านะคะ ที่ ค่อนข้างหมดอายุการใช้งานแล้วนะคะ นี่ก็จะเป็นเส้นใหม่นะคะ ที่เรา จัดการที่จะเปลี่ยนให้ลูกค้านะคะ ฟรีปั๊มเครื่องยนต์ของรถเบนซ์นะคะ เดี๋ยวเราจะแถมเติมน้ำยาฟรีปั๊มให้นะคะ
โอ้มาแล้วอย่างมัน รถอีลุงเนี่ย
นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะได้เติมน้ำยาฟรีปั๊มเข้าไปนะคะ
รถเก่าไว้กัน ลุงทำไมเหมาะ ที่ต่างๆอะไรโอ้โห